สวัสดีค่ะวันนี้เรามาแนะนำแปลงที่ 21 ที่ดินเปล่า 42235 เนื้อที่ 10 ไร่ต.วัดธาตุอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายกันค่ะ แปลงนี้เป็นที่ดินเปล่าที่มีพื้นที่กว้างขวางเหมาะสำหรับการลงทุนหรือสร้างบ้านใหม่ แถมยังอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญ แปลงนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นไฟฟ้าน้ำประปาถนนคอนกรีต และสิ่งที่ทำให้แปลงนี้เป็นที่น่าสนใจมากๆ คือราคาของมัน เพียงแค่2,700,000 บาทเท่านั้นคุณก็สามารถเป็นเจ้าของที่ดินเปล่าขนาดใหญ่ได้ ไม่ว่าคุณจะจ่ายสดหรือผ่อนเราก็ยินดีให้บริการโอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรี ถ้าคุณสนใจแปลงนี้อย่ารอช้า ติดต่อเราได้ที่ Line ID หรือโทร 0982106609 เราพร้อมให้บริการคุณอย่างเต็มที่ ขอบคุณค่ะ